รอบรองชนะเลิศคู่แรกวันนี้นะคะนครราชสีมาคิวมีซีวีซีแข่งกับขอนแก่นสตาร์วีทีโอ้โหต้องบอกว่าทางนครราชสีมาก็คือส่งผู้เล่น 6 คนแรกแบบจุกๆเลยนะสิริมามานากิจจรัสพรบรรดาศักดิ์ยูฟ่าดนพรสินโพและ หัวเสาอย่างออนอุมาสิทธิรักษ์และสศิภาพรจันทวิสูตรรวมถึงลิเบโร่เลยก็คืออีเนะนูเอเปิดต้นเซตมาโอ้โหนครราชสีมาก็โชว์ความเดือดเลยนะคะลูกตบของออมสินสศิภาพรจันทวิสูตรตบอัดลิเบโร่ทางฝั่งขอนแก่นนี่จุกลิ้นปี่เลยทุกคนล้มตึงเลยนะคะแล้วก็ต้องออกไปนั่งข้างสนามเลยโอ้โหก็ยังว่าเลยค่ะลูกศิษย์พี่ออนุมาสิทธิรักษ์เห็นฝ่ามือแล้วโอ้โหคะแนนนี่คือเดือดตั้งแต่เซตแรกเลยนะคะทางฝั่งนครราชสีมาคิวมีซีวีซีนี่ทำคะแนนแบบไปไกลแล้วคือคะแนนไปจนถึงกลางเซตแล้วนะทุกคน15ทางขอนแก่นยังอยู่5คะแนนอยู่เลยคือช่องว่างแบบมีถึง10อ่ะโอ้โห นครราชสีมาก็คือนครราชสีมาจริงๆค่ะคือลูกตบวันนี้ของนครราชสีมานี่คือเน้นให้ทางแบบออมสินศศิภาพรนี่ทำแต้มได้เยอะเลยนะคะสุดท้ายค่ะนครราชสีมาคิวมีซีวีซีก็เอาชนะขอนแก่นได้ในเซตแรกด้วยสกอร์ 25-11 โอ้โห ขอนแก่นก็ยังขึ้นเลข2หลักได้นะคะเกือบขึ้นไม่ได้แล้วทุกคนคือวันนี้นครราชสีมาก็มาตรฐานนะทุกคนคือเด็ดขาดคือเดือดคือเฉียบเกมรับดีเกมบุกดี ฝั่งขอนแก่นเองอ่ะวันนี้หน้าบล็อกอ่ะไม่แน่นนะคะพอหน้าบล็อกไม่แน่นแล้วโอ้โหฝั่งนครราชสีมาก็หลากหลายในการรุกมากๆก็ทำให้จบสกอร์ไวนี่แหละค่ะเซตแรกผ่านไปนครราชสีมาชนะ 25-11 ค่ะเซตที่2เหมือนเกมจะพลิกนะคะตั้งแต่ต้นเซตมาจนถึงกลางเซตเนี่ยเพราะขอนแก่นสตาร์นำนครราชสีมาคือแบบเฉียดฉิวอะคือคะแนนห่างแบบ1คะแนน2คะแนนแต่เป็นฝ่ายนครราชสีมาที่ตามนะทุกคนพีคปะเอาดิเอาแล้วขอนแก่นก็ตีว่าขึ้นชื่อทางด้านเกมรับนะคะขอนแก่น14นครราชสีมา12อ่ะทุกคนโอ้โหขอนแก่นคือคะแนนไหลไปเรื่อยๆเลยนะคะช่องว่างระหว่างคะแนนในขอนแก่นไปถึง19แล้วทางนครราชสีมา15นะคะถามว่าช่องว่างแบบเนี้ยก็ประมาทนครราชสีมาไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่า4คะแนนนี่ถามว่านครราชสีมาคือตีตื้นได้ไหมได้นะอ่ะมาดูต่อคะแนนมันมาเฉียดฉิวกันในช่วงท้ายเซตค่ะทุกคนคือขอนแก่น21แล้วนะแต่ก็มาผิดพลาดในช่วงท้ายเซตนะคะนครราชสีมา19เอาดิ มันจะทันไหมเนี่ยอยู่ดีๆคะแนนมาเท่ากันเฉยเลยเห็นไหมแอดบอกแล้วประมาทนครราชสีมาไม่ได้21เท่าเป้งโอ้โหไปจนถึงคะแนนดิวกันเลยค่ะ24เท่ากันสุดท้ายหน้าบล็อกของฝั่งนครราชสีมาอย่างจรัสพรบรรดาศักดิ์ก็ ทำให้ทีมตัวเองเนี่ยขึ้น set point ก่อนนะคะ สุดท้ายค่ะนครราชสีมาก็เอาชนะขอนแก่นได้ในเซตที่ 2 ด้วยสกอร์ 26-24 อู้เซตนี้หนักจากเซตแรกเลยนะขอนแก่นอ่ะคือเซตแรกนะคะนครราชสีมาเอาชนะ 25-11 เลยนะเซตนี้คือขอนแก่นขึ้นมาเป็น 24 เลยนะโอ้โหถือว่าเฮ้ยสุดยอดเกมมันขึ้นเลยนะคะไม่รู้จะจบ3เซตรวดหรือว่าขอนแก่นจะยื้อตัวเองได้ในเซตที่3ก็ดูจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะเพราะว่านครราชสีมาก็โชว์ผลงานได้ดีตั้งแต่ต้นเซตคะแนนนำห่างขอนแก่นไปถึง5คะแนนนะคะขึ้น11ขอนแก่นยังอยู่6มันก็ต้องปิดแบบสวยๆแล้วล่ะค่ะดูก็รู้ว่านครราชสีมาก็น่าจะอยากปิดให้แบบ3-0เซตไปเลยทางนครราชสีมาก็ขึ้น20ก่อนเลยนะคะคือขึ้นท้ายเซตไปก่อนเลยทางฝั่งขอนแก่นยังแบบโอ้โหเพิ่งขึ้นซอยเลข2หลักอะทุกคนเพิ่งขึ้นเลข10นะคะโคราชไปถึง22แล้วเซตนี้ทางขอนแก่นก็เหมือนกับเซตแรกเลยนะสุดท้ายค่ะนครราชสีมาก็เอาชนะขอนแก่นไปนะคะในเซตที่3นี้ด้วยสกอร์ 25-14 นะคะ3เซตรวดเลย 25-11 26-24 และ 25-14 ขอนแก่นก็ตกไปชิงอันดับที่3นะคะยังไม่รู้ว่าคู่ที่ชิงจะเป็นใครส่วนนครราชสีมาก็ขึ้นไปชิงอันดับที่1ชิงชนะเลิศขึ้นโพเดียมเลยนะทางขอนแก่นเนี่ยจะแข่งวันพรุ่งนี้นะทุกคนก็ไม่รู้ว่าไดมอนด์ฟู้ดในคู่6โมงเนี่ยระหว่างไดมอนด์ฟู้ดกับซูพีมเนี่ยใครจะแพ้ก็จะมาชิงกับขอนแก่นนะคะส่วนนครราชสีมาก็ขึ้นไปชิงชนะเลิศไม่รู้ว่าจะไปชิงกับไดมอนด์ฟู้ดหรือไปชิงกับซูพรีมนะใน วันอาทิตย์นี้นะคะดังนั้นวันนี้ห้ามพลาดยังมีคู่บิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งเลยคู่6โมงเย็นวันนี้นะคะวันศุกร์ที่16กุมภาพันธ์2567จะเป็นคู่คิวของไดมอนด์ฟูดเจอกับซูพรีมค่ะมารอดูว่าใครจะชนะและใครจะไปชิงกับนครราชสีมาในชิงชนะเลิศอันดับที่1นะคะและใครจะตกมาชิงชนะเลิศอันดับที่3ค่ะทุกคน ห้ามพลาดนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจทำนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกไทยแลนด์ลีกนะเวลานี้กำลังเข้มข้นเข้าสู่โค้งสุดท้ายแบบจริงจังแล้วค่ะ